ยังไงบ้าง
ก็เป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันอันนี้เป็นการเลือกตั้งระดับชาติก็คงจะใช้ พลังที่ชาวกทมให้ความไว้วางใจมาแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานให้ได้ทั่วประเทศนะครับ แต่ว่ากำลังใจที่มีเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากกรุงเทพมหานครที่เห็นได้ชัดแล้วก็ปริมณฑลอันนั้นก็คือสาเหตุที่เรามาอยู่ที่นนทบุรีในวันนี้เพราะว่าโพลภายในเราก็สอดคล้องกันแล้วนนทบุรีก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญคราวที่แล้วได้มา 170,000 เกือบ 170,000 คะแนนมาเป็นที่ 3 แต่ว่าห่างจากที่ 1 แค่ 4% เท่านั้นก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดยุทธศาสตร์แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทั้ง8คน8เขตก็พร้อมที่จะทำงานก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านในที่ให้ความไว้วางใจผมนะครับทั้งโพลของนิด้าก็ดีทั้งโพลของ Gen Z อายุ 18 ถึง 25 ก็ดีแต่ว่าอย่างไงก็ตามก็อย่างที่บอกนะครับเป็นกำลังใจในการทำงานให้เป็นตัวเลือกนายกรัฐมนตรีที่สำคัญของทั้งประเทศแล้วก็ไม่ใช่แค่ในกทมแล้วก็ปริมณฑลอย่างเดียวครับ นะครับแล้วก็มีเราส่งอบจ.ด้วยแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทำงานครบทั้ง8คน8เขตมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของโควิดก็ทำงานต่อเนื่องช่วงน้ำท่วมนะครับก็เป็นปัญหาที่ทำงานต่อเนื่องอย่างวันนี้ก็จะไปดูแลพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรที่นนทบุรีเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้สินเยอะเป็นพิเศษก็จะเอาเรื่องของหนี้สินธกส.ก็ดีเรื่องนโยบายโซลาร์เซลล์ก็ดีนโยบายธนาคารต้นไม้ก็ดีเพื่อที่จะแสดงให้พี่น้องเกษตรกรที่นนทบุรีเห็นเพราะนอกจากในพื้นที่นอกจากพื้นที่ค้าขายนอกจากปากเกร็ดเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เราทำงานมาต่อเนื่องแต่ว่าวันนี้ก็ถือโอกาสพบปะพี่น้องเกษตรกรในการปรับโครงสร้างหนี้เขา
หลังจากนี้ต่อไป
ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามการทำงานของเรานะครับถ้าเราตั้งใจทำงานเต็มที่ ลงพื้นที่ต่อเนื่องแล้วก็ย้ำเรื่องนโยบายแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าย้ำจุดยืนของการทำงานแบบพรรคก้าวไกลว่าต่างจากนักการเมืองพรรคอื่นอย่างไงนะครับแล้วก็ความชัดเจนความตรงไปตรงมาความกล้าคิดกล้าทำแบบของก้าวไกล แล้วก็ย้ำว่าโจทย์ของการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของโจทย์ของการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับการปรับโครงสร้างหรือโครงสร้างใหม่มากกว่าแค่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถย้ำโจทย์อันนี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นได้ชัดแล้วก็ขอความช่วยเหลือขอความไว้วางใจให้เขาเป็นหัวคะแนนให้พรรคก้าวไกลในการที่จะนำเสนอ message นี้นำเสนอความชัดเจนของพรรคก้าวไกลให้ประชาชนเห็นความต่างของว่าที่ผู้สมัครแล้วก็พรรคก้าวไกลในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก็คิดว่าน่าจะได้รับการตอบรับได้คะแนนที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ถามการเมืองครับว่ามองยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้ให้ความสนใจอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าการเมืองประเทศไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี หรือเป็นเรื่องของบุคคลนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างเป็นเรื่องของต้นตอปัญหาเป็นเรื่องของระบบนะครับนนทบุรีนี่เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่น้ำท่วมกระทบพื้นที่เศรษฐกิจมากที่สุดในประเทศไทยแต่ปีที่แล้วมีระบบจัดการน้ำในนนทบุรี 0% 0 เครื่อง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่จะแสดงให้เห็นนนทบุรีนี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่าการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเนี่ยมันคือการรื้อโครงสร้างใหม่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวนายกเพราะฉะนั้นการเปิดตัวเมื่อวานก็ไม่ได้ให้ราคาแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไร
มีการชูเรื่องของก้าวข้ามมันอาจจะไป
มันเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากคนสองคน จากลุงสองลุงที่เป็นคนทำให้เกิดความขัดแย้งนี้ขึ้นมานะครับถ้าจะให้เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นพยายามทำตัวว่าฟอกขาวหรือว่าเป็นโซ่ของกลางให้เกิดความปรองดองเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรับผิดรับชอบก่อนนะครับ พอมันมีรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ที่เขียนว่านิรโทษกรรมคนทำรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยมันก็มีความชอบธรรมไม่มีความชอบธรรม ไม่มีความชอบธรรมในการเป็นโซ่ของกลางในการที่จะทำให้เกิดการปรองดองในประเทศไทย
ก้าวไกลพร้อม
ถ้าจะทำให้เกิดการปรองดองให้ในประเทศไทยจริงๆก็คือต้องเอาทหารออกจากการเมืองปิดสวิตช์3 ป.แล้วก็ให้2คนนี้เข้าสู่กระบวนการรับโทษจากสิ่งที่เขาได้ทำต่อประเทศชาติตลอด 8 ปีที่ผ่านมา
ก้าวไกลพร้อมก้าวข้ามความขัดแย้ง
ในการที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งได้ไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมือง อยู่ที่พี่น้องประชาชนที่ได้ถูกกระทำมาตลอด 8 ปีถ้ามีกระบวนการในการเสาะหาข้อเท็จจริงมีความยุติธรรมเกิดขึ้นและไม่มีวัฒนธรรมลอยนวลจาก ความรุนแรงก็ดีความรัฐประหารที่เกิดขึ้นก็ดีความปรองดองถึงจะเกิดขึ้นได้จริง การปรองดองไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ทางนักการเมืองอย่างเดียวนักการเมืองอาจจะบอกว่าโอเคทำยังไงให้การเมืองปลอดทหารทำยังไงให้เกิดการนิรโทษกรรมย้อนไปถึงปี 57 ที่ ตรงไปตรงมาและมีคณะกรรมการประชาชนมีส่วนร่วมแต่ว่าไม่ได้คนที่จะ ตอบได้ว่าปรองดองได้ก็คือคนที่เขาได้รับความยุติธรรมจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นทางการเมืองไทยในตลอด 20 ปีที่ผ่านมา
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ